ครับผมสวัสดีครับบรรยากาศเดิมๆกลับมาอีกแล้วนะครับผมนะครับผม ก็นะ
อ๋อบนอย่างเดียว
แก้บนใครแก้บน
เออ เอฟ ซี ถูกหวยบ้านเลขที่ลุงพล
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอเรากับ
แล้วทำไมคุณไม่ใส่แมสครับ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮักหู
ใส่แล้วก็พี่ชิดมา ก็พี่ชิดมาทำไมแต่คนมันร้อนอ่ะห้วยไป
สมดามนั่นละแม่นดัง
อันนี้แก้บนมีอะไรบ้างแก้บน
พรละสมพรเฮาขอ
วันนี้มี เงาะ
สมพรละสมพรเฮา
แล้วก็มีสับปะรดแล้วก็มีสาลี่แล้วก็มีแอปเปิ้ลแล้วก็กล้วยแล้วก็พวงมาลัยน้ำแดงเก้าขวด
อ่า อ๋อ ผลไม้เก้าอย่าง
ค่ะ
น้ำแดงเก้าขวดผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยเก้าพวง
ไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานใจศีลใจธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
โอเคนะครับผมอันนี้คือ แก้บนนะครับแก้บนนะครับผม บรรยากาศเดิมๆเรากลับมาอีกแล้วนะครับผมบรรยากาศเดิมๆ
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
เปิดเปิดได้แค่เพลงนะครับผมไม่ลำยังไม่ได้นะครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก
อันนี้ใครมา แก้บนอีก
แก้บน เดี๋ยวนะย่าอันนี้
แก้บนยังไง เขาจะว่าอะไรล่ำเหรอ
ยังบ่ได้ให้ล่ำ
คุณกมลลักษณ์
จ้า
ห่วงแสงทองนะครับ อ๋อนะครับผมก็แก้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าไปประชุมวันนี้ยังไม่ให้ลำ
แก้บนนี่ยัง
ประประสบความสำเร็จ
อ๋อ ตามที่ขอไว้เห็นปะ
ตามที่ขอไว้
อ๋อ ครับผม นึกว่าบรรยากาศเดิมๆจะได้กลับมาอีกแล้วแต่ก็ยังไม่ได้กลับมานะครับแต่ก็ มีการแก้บนด้วยสิ่งของ
เสียงเพลง
เสียงเพลงนะครับผม
เพราะว่าแก้บนด้วยเสียงเพลงค่ะ
อ๋อแก้บนด้วยเสียงเพลงนะครับ
จ้า
บ่ได้ยินเสียงเพลงนี่มาโดนเติบแล้ว
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเพลงก็เลย
อืม
เปิดให้ครู รับรู้
ครับผม อันนี้ก็เป็น ที่ คิดถึงบรรยากาศเดิมๆเนาะ ตกคำมาแรงมากเนี่ยเดี๋ยวมีคนล่ำหรอเนาะน้อยาทีเนาะ
แมน
ผู้ใหญ่ยังไม่กลับเลยครับ
กลับแล้วถามผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่ให้ทำ
โอ้เสียดายเนาะ รอวันนี้อยู่เนี่ยจะได้
เออผมก็นึกว่าจะว่าได้นะเนี่ย ผมนึกว่าจะได้เห็นบรรยากาศเดิมๆแล้ว ที่ไหนได้
ถามบอกผู้ใหญ่ว่ายังยัง
โอ้ยังไม่ได้เลยเนาะ ก็ได้แค่เพราะแบบบรรยากาศเสียงเพลงนะครับผม บรรยากาศเสียงเพลงก็เริ่มเริ่มกลับมาทีละนิดทีละหน่อยเนาะ ก็รออีกหน่อยนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับสวัสดีครับ